จำแม่นเลยฝันรอบนี้จำแม่น ไม่ลืม มาทุกที
ถ้าฝันบ่ลืมนี่มาทุกที
ครับลืมมาทุก
แต่ว่างวดนี้นี่ฝันบ่ลืมเลย
งวดนี้ บ่ลืม
บาดติโถ
ยังจำได้อยู่
จำได้
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ อืม
เฮ้ยตีสองมาสิขึ้นวันที่สิบแล้วเนาะ
ที่สิบ
อืม
คืนวันที่สิบ
ก็ว่าตีสองเนาะตีสองกว่ากว่า
คืนวันที่สิบ ประมาณตีสอง
อืม
กว่า
ตายาได้ยินไหม
ผมไม่ได้ยินแต่ได้ยินแต่พวกเขาส่องปลา ตื่นมา ตีสองเขามาส่องปลาได้ได้ยินเสียงว่าได้เสียงตุ้มตั้มตุ้มตั้มนึกว่า มันน้องจอก มาทำงานอะไรอยู่เนาะ
นึกว่าเขามีงานบุญ
ไม่เอะอะใจ ตรงนั้นเขาก็ทำบ้านใหม่ด้วย สร้างบ้านใหม่ ก็ไม่เอะอะใจ ตื่นเช้ามาเดินมาห่อ
ฮ่อ
ศาลพังหมดเลย
ตกใจแล้วใช่ไหม
ตกใจเลยทำอะไรไม่ได้เลย
เหลือ
เก็บก็ไม่ได้เก็บ ไม่กล้าเก็บเนาะ เขาดูก่อน
ไอ้ไข่รอด
ไอ้ไข่รอด
สงสัยไอ้ไข่กระโดดเขา หมองใดนี่จังได้รอดเนี่ย
ตาหอยตาหอยงัดเอาออกมาในศาลตะจัน ไอ้ไข่อยู่ในศาลตะจัน
อืม
ทีนี้ มีความฝันบ้างไหมตาเซตาจันยายมีไปเข้าฝันบ้างบ่หลังจากโดนทุบศาลแล้ว
ยังครับยัง แต่แต่เลขผมไว้ได้ไว้ ไว้ได้ก่อนแล้ว
ฮะ
ฝันก่อนแล้ว
ได้ก่อนหน้านั้น
ครับ
ตายายมีเลขด้วยบ่อุ้ย
มีวูจะเตะเลยเด็ดปาก
ระวังเลขเศษแก้วดิ
ตายา
ฝัน
ฝันก่อนโดนทุบศาล
ฝันก่อนแล้วครับ
ฝันว่ายังไง
ฝันว่า ฝันว่าลุงไหวไปแทง ป้าตาย แทงป้าตายผมว่า ฝันว่าแทง ภาษาสวยก็ว่าจัดก็เจ็ดเนาะจัดก็เจ็ด ป้าก็ห้า ตายก็ศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ผมว่าเจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
จำแม่นเลยฝันรอบนี้จำแม่น ไม่ลืม ทุกครั้งเนี่ย ถ้าฝันแม่นๆเนี่ย มาทุกที
ถ้าฝันบ่ลืมนี่มาทุกที
ครับลืมมาทุก
แต่ว่างวดนี้นี่ฝันบ่ลืมเลย
งวดนี้ บ่ลืม
บาดติโถ
ยังจำได้อยู่
จำได้
อืม
แทงข้างหลังมันนี่เลย ว่าโอ้ยแทงป้าเห็นยังมันหลายใจมันว่า
อ่า
มันหลายใจ
มันหลายใจ
มันหลายใจมันไป
บาดติโถ
เห็นคอยเพิ่นว่าเห็นคอยบ่สบายคือ ไปเฮ็ดจังซี่เพิ่นว่า
อืม
ว่าป้าไปมีสู้ใหม่เพิ่นว่า
ในความฝัน
อืม
ผมฝัน แทงหลังๆเลยตายนั่งๆเลยนะ
อืม
จำได้เลย ตีเป็นเลขเลย
เจ็ด ห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
อืมอืมอืม
เดี๋ยว
อืม
อันไหน
เจ็ดห้าศูนย์อ่ะ
ครับ
นี่ต้องถ่ายแบบนี้
อืม
เอ๊ะ
นี่นี่
ต้องถ่ายแบบนี้บ่
โอ้นี่นี่นี่
แมนครับ
นี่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 
นี่นี่
นี่เจ็ดห้าศูนย์เลย
ต้องถ่ายแบบนี้บ่
เออแมนมีสองของมาพร้อมเนาะสองเจ็ดหาศูนย์เอาไปสี่โต้ไปเลย อ่า
ต้องถ่ายแบบนี้
ครับ
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดหาศูนย์
ห้าศูนย์อยู่ในหลักกิโลอยู่แล้ว
ครับสุรินทร์สุรินทร์หาศูนย์ มาอาจารย์ยาไฮซีโต้เลยตัวนี้สองเจ็ดหาศูนย์ไปพร้อมเลยไป
ตามยา
เอาไป
เอาไป
เอาไปสองเจ็ดห้าศูนย์เอาไปเลย
สองเจ็ดหาศูนย์เอาไปเลย
ครับ
อ๋อสองเจ็ดห้าศูนย์ดิ
ครับสองเจ็ดห้าศูนย์เอาไปเลย ตัดเอาครับ
อยู่ในหลักกิโลเนี่ยเนาะ
อืม
ครับ
ได้จักใบแล้วลอตเตอรี่
ตัวเลข
ลอตเตอรี่ผมได้ชุดหนึ่งครับ
เดี๋ยวมานะบอนี่ลอตเตอรี่นี่
บอ
โอ
กี่ล้านชุดนึง้กี่ล้าน
เอาสิบสองให้มันถึงสิบสองก่อน
ฮะ
เอาสิบสองก่อนพอชุดหนึ่ง
สิบสองล้าน
สิบสองล้าน
ครับ
อืม
เจ็ดห้าศูนย์นี่นะ
เจ็ดห้าศูนย์
ไม่ได้มาตามตัวยานานแล้วเนี่ย
นะครับ
เคยเจออยู่
หลาย
เข้าบ้างไหม
เดือนละ
เคยเจอแต่ก่อนเนาะปี
แต่แต่นาน
ถูกบ้างไหม
ก่อน
ถูกบ้างไหม
ถูกผมถูกตลอด
ถูกตลอดเลย
ถูกตลอด
ครับ ผมได้เลขตลอดแต่ผมซื้อไม่ไม่ตัดหัวตัดหาง
อืม
งวดที่ผ่านมานี่ผมซื้อสองเจ็ดเก้าศูนย์
อืม อืม
ซื้อเก้าศูนย์บน
ซื้อสองเจ็ด
สองเจ็ดก็บน เลขออกเจ็ดสอง
บ่ได้กลับบ่
ศูนย์เก้า เลขออก
แต่ไม่ได้กลับ
ผมไม่ได้กลับผมตรงๆเลย
ตรงตรงตรง
ครับ
ซื้อตรงตรง
ครับตั้งแต่เลขเข้านี่ตั้งแต่ หนึ่งเจ็ด ต่อมา บอกให้เมียซื้อหนึ่งเจ็ดเมียก็ไม่ซื้อ ผมก็เอาแต่ห้า ศูนย์เก้า ช่วงนั้น ห้าศูนย์เก้า เลขออก ห้าศูนย์หก งวดหลังมา ผมว่าสิบเก้า ผมก็ไม่ได้ซื้อผมซื้อเก้าหนึ่งผมก็ไม่ได้ซื้อสิบเก้าให้เมียซื้อเมียก็ไม่ซื้ออีก ออกมาสิบเก้าอีก มาเรื่อยๆเลขยังไม่พลาด
อืม
อ๋อแสดงว่า
แต่ผมไม่ไม่ถูก
เข้าทุกงวดเลยนี่
ครับ
ยังไม่พลาดเลยนี่
ยังไม่พลาด
ยังไม่พลาด
อืม จักงวดติดแบบว่าอาจารย์ยาจักงวดละ
งวดที่ผ่านมานี่งวดผ่านมานี่ก็ซื้ออันนั้นเลย
สี่งวดแล้วบ่
สองเจ็ด มันสี่หางวดหรือวะ
ห้างวดติดล่ะ
ครับติดมาเรื่อย งวดผ่านมาเห็นบ่นี่งวดผ่านมานี่ซื้อจะสั่นที่สองเจ็ด กับเก้าศูนย์
อืม
มันออกจากตัวกลับ ผมไม่ได้กลับ ตรงเกิน เหมือนที่อยู่ที่ศาลติดทางนึงแต่ก่อนเนี่ยผมซื้อ เจ็ดเก้าเจ็ดเก้าล่าง มันออก เก้าเจ็ดบนโอ้ยผมไงายหลังปังงางเลย <laughs> พันห้าเนาะตัวเดียวพันห้า
ซื้อตัวเดียวพันหาเลย
ไงหลังปังงาน
บาทอีโถ
อันนี้งวดนี้ตัว ตัวเดียวเหมือนกันบ่
วันนี้ผมให้นะ
ให้ตัวไหนบ้าง
สองเจ็ดกับห้าศูนย์ ตัดหัวตัดหางเอาครับ
สองเจ็ดกับห้าศูนย์
ครับ
เอาตัวเดิมมันนี่
ครับตัวเดิม
สองเจ็ดห้าศูนย์
สองเจ็ดกับห้าศูนย์
ครับ
แล้วก็เป็นเจ็ดหานำ
ครับเจ็ดหานำ
นี่นะ
อืม
จัด เจ็ดหานำ
สองเจ็ด
เอาอาจารย์ยาเขียนให้ผมหน่อยอาจารย์ยา
ห้าศูนย์
นะ
อาจารย์ยาเขียนให้หน่อย
สองเจ็ด ห้าศูนย์เจ็ดห้า เด็กอาจารย์ยา
อยู่ตรงไหนเอ้ยนี่หามา
เลขอาจารย์ยา
ฮะ
กิโล
โอ้เขียนไม่ได้บ่
โอ้
ฮะ
โอ้
กระดาษ
โอ้
มีใน
หลายมันมีกระดาษหลาย
กระดาษ
ที่เขียนอยู่โอ้กระดาษเอา
กระดาษ
แต่
ใหญ่ๆนี่อยู่นี่เอา
นี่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 มาเขียนอยู่นี่
อืม
สี
เอา
สีแท่งใหญ่
ยังเอา
เออเขียนอาจารย์ยาด้วยเด้อ
อาจารย์ยาคนฝันแม่น
อืม
ตามอาจารย์ยาก่อน
ๆอ่า
อาดดิ
วันที่ยังมื้อนี่
เขียน
ฮะ
ฮะ
โอ้วันที่สิบหก
ลงวันที่ให้พร้อม
สิบหก
หก มิถุนาบ่
ครับ
ครับ
จะเขียนตัวน้อยหลาย
เอ๊ะอันนี้เห็นอยู่ โอ้ มิถุนา
สิบหกมิถุนา
อืม
อาจารย์ยา
ให้สามตัวก่อน
สามโต
เจ็ดเนี่ยก็หาศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ด
ตัวใหญ่ๆเด้อ
เจ็ดห้าศูนย์
ตัวใหญ่ๆเลยอาจารย์ยา
ตัวใหญ่ๆเลย
เจ็ด ห้า ศูนย์
อืมเด็กสามตัวอาจารย์ยาเอาแกะมากกว่าแต่อาจารย์ยา
ครับ
สองตัว
ลองดู
สองตัวสองตัว
เอาตัวนี้ก่อน
อ๋อตัวนี้ก่อน
อ๋อสองเจ็ด
อืม
อืม
เจ็ด
สองเจ็ดยังมีตัวเดิมอยู่
อันนี้เจ็ดห้า
เจ็ดห้า
ห้า ห้าศูนย์
นี่
อืม
เอาตัวไหนชอบที่สุดเน้นวงกลม
ปาบโอ้เจ็ด
ห้า
เจ็ดห้า
ห้า
โอ้
ตัวนี้เหมือนกัน
ตัวไหน
ตัวไหนตัวรองตัวรองอ๋อตัวรอง
อ๋อเหมือนกัน
ตัวรองตัวรอง
ขีดเอาขีดทั้งไตก็ได้เอา
คิดคิดคิด
ขีดเส้นใต้
ปาบปาบเออ
สามตัวชุดเดียว
อาจารย์ยา
นี่สามตัว
อืม อืม
มีแค่นี้ใช่ไหม
ครับ
อันนี้อะไรน้อยเนาะโอ้ออยา
ยังนี่โอ้ยโอ
โอ้ออ
้
อืม
ยา
เอาเอาสิเอาไปลงหม้องใดเอา
บาน ตั้งแต่ละ
เออเอาจุดหน่อยจุดหน่อยเอ
เอา เออ
อนี่ออยา
ยืดปืบอืม
จดจดจดแคปไว้พี่น้องเข้ามาแล้วสี่งวด
งวดนี้เด่นเลยงวดนี้ให้เด่นเลย
ครับ
เปิดอาจารย์ยาวว่าให้เด่นเลยเด้องวดนี้
เบิ่งชัดๆบานพี่น้อง ต้องไว้แคปไว้
ให้ไปโชว์ให้พี่น้องเบิ่ง
อืม
เอาไป
เอาไปโชว์
แปะเลยบ่
แปะเลยบ่
ปาดติโท อืมแปะเลยเอาเว้าเว้าเว้าให้พี่น้องได้ฟังเบิ่งมีตัวใดแน่อาจารย์ยา
มีตัวเลขนี้เลขความฝันนะครับ
เลขความฝันเจ็ด
ครับ ผมให้สามตัวครับเจ็ดห้าศูนย์
เออ
ครับ
ตัดเลนมามีตัวใดแน่นั่นอาจารย์ยา
ครับ อันนี้ผมให้ในหลักกิโล
สอง
ครับสองเจ็ด
อ๋อ
ครับ อันนี้ก็อยู่ในหลักกิโลเหมือนกันแล้วครับนี่
บ่
ครับนี่ไปทางนี้ครับ
เกี่ยว เกี่ยวหลักกิโลหมด
ไปทางฟังพุ่น
ครับเกี่ยวเหมือนกันเข้ากันปั๊บเลยครับกันในหลักกิโล
หา เจ็ดหานี่บ่
ครับเจ็ดห้านี่เข้าหลักกิโลครับ
อืม
เข้ากับสารอีกครับ
เข้ากับสารนี่
ความฝันเข้ากับสารอีก
สารอะไรบ้านเลขที่ใช่ไหม
เออ
สารไตจันครับ
บ้านเลขที่ตะจัน
ครับสามห้าเจ็ดห้าเหมือนกันครับทับเจ็ดห้าเข้ากันเลยครับ
บ่ อืมอืม
ห้าหกงวดแล้ว
หาหกงวดแล้ว
ครับ
ป้าดที่ถูกอาจารย์ยา
แม่นครับเนาะ
คือแม่นคักแท้
ที่ผ่านมาเลย
หาหกงวดแล้ว
อาจารย์ยาคนเฝ้าศาลหมดที่แล้ว
ครับ ผมตรงๆเกินผมซื้อตรงๆเลยสองเจ็ดเลย
งวดที่แล้วนะ
ไม่ได้กลับ
งวดที่แล้วนะอาจารย์ยา
ครับงวดที่ผ่านมาครับ
บ่แม่นสาเหตุที่เขาทุบศาลนี่เพราะตัวนี้เหรอที่นี่เพราะอาจารย์ยาให้นี่ที่นี่
โมโหครับ
<laughs>
แล้วก็เก้าศูนย์อีก
เก้าศูนย์อีก
ครับ
อืม
ออกตัวกลับออกตัวกลับทั้งหมดเลยครับเลขผมวันนั้น
ตายาให้เก้าศูนย์ออกศูนย์เก้า
จะออกตัวกลับ
ครับหกศูนย์เก้า
งวดที่แล้วให้เจ็ดสองออกสองเจ็ด
ครับ
งวดนี้ให้เจ็ดห้าศูนย์
เจ็ดห้าศูนย์ครับวันนี้
โอออกเจ็ดสองบ่
เออดีเด้อคนว่า
วันนี้ลองตามดูเด้อนี่ครับตายานะครับคนเฝ้าศาลนะครับเจ็ดห้าศูนย์สองเจ็ดเจ็ดห้า
เออคนสี่ยังสี่
ครับ
อืม
ห้าศูนย์นะครับผม
นั่นก็แม่นกันนะครับเนี่ย
จะได้จังกลับลงจังสั่นอาจารย์ยา
ครับเพราะเขาเขาพลิกลงครับ
ถึก ถึกถล่มเลยบ่นี่
ครับ
โอ้นี่บ่ไห้ตัวใด
นี่
โอ้นี่โอ้อาจารย์ยาบอกว่านี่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 
นี่ครับนี่ นี่เข้ากันเลยครับเข้าความความฝันของผมเลย
อ๋อ
เจ็ดห้าครับ
เจ็ดห้า
เจ็ดหาอ่ะขอบคุณอาจารย์ยาหลายขอบคุณครับ
ครับครับครับสวัสดีครับ
ครับ <laughs> สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับโลกคลิปย่ำได้ทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลาย ๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ